ฉาวอีกรอบสามีแฉยับอีดายองแอบคบซ้อนชายอื่น กลายเป็นข่าวสุดช็อกสะเทือนวงการลูกยางหลังจากที่มีการเปิดเผยว่าอีดายองนักวอลเลย์บอลหญิงชาวเกาหลีใต้ได้มีการแต่งงานและจดทะเบียนสมรสแล้วเรียบร้อย แต่มีพฤติกรรมที่รุนแรงทำร้ายร่างกายสามี จนทำให้สามีของเธอต้องเข้าการรักษาทางจิตเวชเลยทีเดียว ล่าสุดมีประเด็นฉาวอย่างต่อเนื่อง มีรายงานของทีวีโชซอนโดยนายเอได้เปิดเผยข้อความจากชายคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นมือที่3โดยกล่าวว่าในขณะที่อีดายองค่อยๆเป็นโรคคนดัง เธอก็เพิกเฉยต่อเขาและมีชู้ ซึ่งในสัมภาษณ์ทีวีโชซอนนายเอระบุว่า เธอยิ่งอยู่สูงขึ้นไป เธอก็เริ่มเป็นโรคคนดัง ดังนั้นมันจึงไม่จำเป็นต้องเป็นผมก็ได้ เธอจะไปกับใครก็ได้ และนายเอได้อ้างว่าได้รับการรักษาทางจิตเวชสำหรับภาษาที่ไม่เหมาะสมที่เป็นนิสัย แต่คำพูดที่ขอหย่านั้นทำให้เขายิ่งแย่ลง และนายเอได้เผยกับทางรายการทีวีโชซอนด้วยว่า อีดายองบอกกับเขาว่าอีดายองเสียดายอายุตัวเอง อีดายองต้องการ hang out มากกว่านี้ ต้องการพบผู้ชายมากกว่านี้ และทุกคนต้องมองมาที่อีดายองเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ